สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจต INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ 3 ช่วงเวลา INSIDE จัดไปนะครับแล้วก็ฝากไปด้วยครับสำหรับไลน์แอดของเรา IFM 777 ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้นะครับตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นดีๆต่อเนื่องจากฟุตบอลโลกด้วยนะครับฝากไปด้วย IFM 777 เอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ INSIDE ช่วงแรกไปที่เวลา 2 ทุ่มครับฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของตุรกีคอนยาสปอร์จะเปิดบ้านเจอกับอารัญญาสปอร์คอนยาสปอร์มี 24 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะเคเซลิสปอร์มา 2-1 นะครับตัวรุกนำโดยดมกอยพาวิสิกโรเบิร์ตมูลิกหน้าเป้าเป็นอูเช่อีเปซูนะครับกองหน้าชาวอูกันดาเจอกับอรัญญาสปอร์ 17 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออาดาน่ามา 0-0 นะครับเอฟการคาคาร่าอีบันคาวาเรโรครับหน้าเป้าเป็นโคค่านะครับกองหน้าชาวอียิปต์ฤดูกาลที่แล้วเจอกันเสมอ 1-1 ที่บ้านของคอนยาสปอร์ครับบ้านอลันถล่ม 5-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้คอนยาสปอร์เป็นต่อแน่ครับแต่ผมมองว่า Head to Head ช่วงหลังอรัญญาสปอร์ทำได้ดีครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับดังนั้นซื้อ 2 มุมเชียร์ไปที่ทีมเยือนอรัญญาสปอร์ครับ มาถึง INSIDE ช่วงที่ 2 นะครับของค่ำคืนวันอาทิตย์ยังอยู่ที่เวลา 2 ทุ่มฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของตุรกีกาเซนเทปจะเปิดบ้านเจอกับเบซิกตัสกาเซนเทปมีอยู่ 16 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอคารากุมรักมา 3-3 นะครับตัวหลักๆวลาดิเมียร์เวลีอูอเล็กซานดูมักซิมครับหน้าเป้าเป็นชอวิกเตอร์เจอกับเบซิกตัส 22 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้กาลาตาสรายมา 1-2 นะครับจริงๆดาวดังก็มีเยอะนะครับอาติบ้าฮัตชินสันนาธานเรดมอนเดเล่อัลลี่หน้าเป้าเป็นเชงโตซุนนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันนี่เสมอ 0-0 บ้านกาเซนเทปบ้านเบซิกตัสเบซิกตัสชนะ 1-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมเบซิกตัสถูกยกให้เป็นต่อในการบุกมาเยือนนะครับผมว่าแม้ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ดีก่อนบอลโลกนะครับแต่ว่ามีฟุตบอลโลกมาคั่นไปเดือนกว่าเบซิกตัสน่าจะกลับมาจูนกันได้ใหม่ครับแถมผู้เล่นตัวหลักดาวดังก็อยู่กันครบดูแล้วเบซิกตัสดีกว่าจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มเชียร์เบซิกตัส มาถึง INSIDE ช่วงที่ 3 ครับไปที่เวลา 5 ทุ่มไปดูกาลาตาสรายครับรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอิสตันบูลสปอร์ทีมรองบ๊วยกาลาตาสรายมีอยู่ 27 แต้มเกมล่าสุดบุกไปถล่มอิสตันบูลมา 7-0 นะครับเอาง่ายๆว่าสุดๆไปเลยครับก่อนบอลโลกตัวหลักลูคัสตอเรรามิรอสลาชิก้าบาริสยิลมาสนะครับหน้าเป้าเป็นฮาริสเซเฟโลวิชกองหน้าทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เจอกับอิสตันบูลสปอร์มีแค่ 8 คะแนนนะครับเกมล่าสุดแพ้ขาบ้านให้กับฮาเทสปอร์มา 0-1 ตัวหลักมีเอดูอาโรคาเจเมียโทปาลีนะครับอิบราฮิมยูมาสยืนหน้าเป้าเจอกันล่าสุดต้องย้อนไปนู่นเลยครับ17 ปีที่แล้วครับปรากฏว่ากาลาตาซายชนะขาด 2 เกม 4-1 กับ 3-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมกาลาตาซารายเป็นต่อพอสมควรนะครับคือผมมองว่าอิสตันบูลสปอร์เนี่ยเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาฟอร์มก็แย่นะครับมาเยือนกาลาตาซารายไม่รอดครับกาลาชนะขาดถึง 2 ประตูแน่เชียร์กาลาตาซารายนะครับและเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ Line @IFM777 ก็ฝากไปด้วยนะครับตามเสื้อที่ผมใส่ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นดีๆต่อเนื่องจากฟุตบอลโลกด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ